สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตนะครับ กิจกรรมการ เพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับสำหรับเอาไว้เป็นอาหารสัตว์นะครับ กับเป็นปุ๋ยพืชสดสำหรับปลูกต้นไม้นะครับ ตอนนี้ก็มาทำการฟื้นฟูแหนแดงอีกครั้งนะครับ หลังจากว่า บ่อที่ผมเลี้ยงปลาไว้นะครับ รอบๆนะ ประมาณเก้าบ่อนะ ปรากฏว่ามันถูกหอย นะครับ กินแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มันช่วงเข้าสู่ช่วง ร้อนๆนะครับ ก็ทำให้แหนแดงฝ่อไปนะครับ รอบนี้ก็ เข้าสู่หน้าฝนอีกครั้งนะครับแหนแดงก็เลย เริ่มกลับมา ประมาณ สองสามบ่อแล้วนะครับ ก็เลยเอามาขยายพันธุ์ใหม่ แล้วเดี๋ยวก็จะทำการ เทก้นบ่อซีเมนต์เพิ่มนะครับ ท่อซีเมนต์เพิ่มเติมเนื่องจากว่า สั่งซื้อมาแล้วสิบบ่อนะครับ หรือว่าสิบท่อ อันนี้ก็เป็นท่อเก่านะครับที่ ตอนแรก เอาเพาะนะครับก็คือ เผือก ตรงจุดโน้นนะครับหน้าหน้าห้องน้ำ ก็ปรากฏว่า มันมีแหนเป็ดนะครับ เข้ามาปะปูนก็เลยเป็นปัญหาและอีกโซนนั้นมันก็เป็นโซนที่ มันถูกบังด้วยแสงแดดเยอะเกินไปนะครับ ก็ทำให้แดดส่องไม่ทั่วถึงนะครับ เนื่องจากว่าร่มเงาของต้นกล้วยก็ดีห้องน้ำก็ดีนะครับ เขาบัง ทำให้มันร่มเกินไปนะครับ ก็เลย ย้ายมาไว้ตรงจุดนี้ครับ ก็เพื่อว่าให้มันห่างๆกันนะครับ แล้วก็จะให้มันหลบก็คือกบเขียดนะครับ แล้วก็อึ่งอ่างที่มาวางไข่นะครับ มันเป็นตัวที่ไปลงบ่อต่างๆนะและที่มันมีแหนเป็ดทั้งเป็ดเล็กเป็ดใหญ่ติดอยู่นะครับ ก็ทำให้ มันติดมาด้วยนะครับ ก็ทำให้ บ่อต่างๆนะครับ มันมีการ ปนเปื้อนแหนชนิดอื่นก็ ไก่ก็ไม่ค่อยชอบนะครับสำหรับแหนเป็ดเล็ก เป็ดใหญ่ก็ยังพอใช้ได้ แต่ว่า สำหรับแหนแดงกับผามนี่ไก่จะชอบมากนะครับเนื่องจากมันมีโปรตีนสูง ตอนนี้ก็เลยมาแยกบ่อไว้ต่างหากนะครับ เดี๋ยวก็จะเพาะเลี้ยงก็คือใส่ดินเข้าไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาแหนแดง หว่านไปประมาณนะครับ ผมก็เอาไปแกะก็คือประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะเต็มบ่อแล้วครับ ดูแลก็สามารถใส่ปุ๋ยได้หรือว่าไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้ครับ ใส่ดินลงไปก็ได้มันก็จะเจริญเติบโตเองตามธรรมชาตินะครับ บ่อนี้จะไม่ใส่ปลาแล้วก็ไม่ใส่หอย จะเพาะเลี้ยงเฉพาะแหนแดงสำหรับเอาไว้เพาะพันธุ์ขยาย เป็นอาหารสัตว์นะครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มันไม่เพียงพอต่อความ ต้องการของสัตว์นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องขยายเพิ่มเติม เนื่องจากว่าโซนนะเอาไปเลี้ยงปลาหางนกยูงกับปลาสอดไปแล้วครับ ก็ จำเป็นจะต้องใช้ตัวนะครับเป็นหลัก แล้วก็ หว่านแหนแดงเข้าเป็นบางครั้งเนื่องจากว่ามันมาสู้หอย ที่มันมีในบ่อเดิมปนกับปลา ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกหอยเออมีหนอนบางชนิดนะครับ ที่มันจะมาเจาะ ม้วนกินแหนแดงนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะเป็นอันนี้ก็อีกบ่อนะครับ เดี๋ยวจะทำการย้าย นี่ก็คือแหงคาวภาคเหนือแล้วก็แหงคาวหรือว่า ว่านน้ำนะครับ กับ เผือกก็จะทำการย้ายไปไว้ ตรงโซนสวนวิถีเกษตร แปลงสองต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆขนย้ายไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เนื่องจากว่าก็หายากแล้วครับสำหรับว่านน้ำแถวบ้านผมนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็จะย้ายบ่อมาเรียงกันไว้ บ่อนี่ก็มันเป็นบ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเออเบิดแปดสิบเซนติเมตรนะครับ มันจะกว้างเกินไปสักหน่อยนะครับ ถ้าให้ดีก็เอาขนาดเล็กกว่านี้ก็ จะดีนะครับ มันเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้าย กิ้งไปกิ้งมาได้ครับ อันนี้มันจะหนักหน่อย สำหรับคนที่มีแรงไม่มากทำสวนเองนะครับ ก็เอาเอาวงเล็กๆ เดี๋ยวรอบต่อไปผมก็จะใช้วงเล็กนะครับ เพราะว่า วงใหญ่ก็ราคาที่ซื้อมารอบอ่า เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ราคาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท แบบไม่ได้เทก้นนะครับเอามาเทเอง ครับนี่ก็ใส่น้ำไปก่อน นี่น้ำแค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวก็จะปิดน้ำละ ก็วันนี้ก็อัปเดตกิจกรรมการเพาะแหนแดงไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวรอบต่อๆไปผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ ว่ามันจะเพียงพอต่อความต้องการของสัตว์หรือไม่ แล้วก็มาทดลองบันทึกดูซิว่า ตอนนี้ผมก็ทำการลด อาหารก็คืออาหารหัวอาหารนะครับ ลงไปแล้วก็ใช้แกบผสม นะครับ ก็ ไปก็กินดีแต่ว่ารู้สึกว่าน้ำหนักตัวมันจะน้อยไปหน่อย ก็เลยจะเอาแหนแดงมาเสริมอีกในรอบต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับ กับกิจกรรมการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมบอยกฤษกร ช่องวิถีเกษตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ